ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผมเจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย 100% เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเจน้ำการค้านะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูตลาดกันดีกว่านะครับผมหลังจากกิจกรรม TOTS เข้ามานะครับตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เริ่มดูเลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับก็ดูตัวใหม่ๆก่อนแล้วกันว่าตลาดเป็นยังไงนะตอนนี้ก็ตัวใหม่ๆนะไม่ต้องเดาเลยนะถ้า ให้ผมพูดผมคิดว่าตัวใหม่ทุกตัวตอนนี้ มีขายเยอะครับแล้วก็ราคาจะลงเรื่อยๆในอนาคตแน่นอนนะถูกไหมนะเดี๋ยวเราไล่ดูกันนะมาดินี่ อันนี้เห็นไหมมีหลายตัวเดี๋ยวลงแน่นะครับ จาซินโยอ่ะก็ใช่เหมือนกันนะเดี๋ยวก็ลงนะ ด็อกบาร์อ่ะก็ใช่อีกเดี๋ยวก็ลงนะครับผม นี่ก็ใช่อาบาโต อันนี้ก็ใช่อ่ะเดี๋ยวก็ลงนะครับ โรดิโก้อ่ะเป็นไงอันนี้ก็เหมือนกัน ก็น่าจะเป็นแนวโน้มประมาณนี้ทุกตัวนะอันเนี้ยเขียวหมดนะครับ ตัวใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามาเนาะ คือราคามันยังสูงอยู่ด้วยแหละคนเขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยกันนะเขาไม่เลือกที่จะซื้อกันหรอกส่วนใหญ่ตอนนี้เขาอาจจะไปรอซื้อตอนมันราคาถูกกว่านี้นะครับผมฮาแลนด์นี่ก็ยังเขียว ก็ยังลงได้เรื่อยๆนะหลายๆตัว แต่ เอาจริงๆนะมันทำให้ผมเห็นเลยนะเนี่ย ตัวนักเตะพวกนี้เนี่ยที่มันล้นได้ก็เพราะคนเติมนะ ถูกปะ ที่เขาได้กันเร็วๆเนี่ยเพราะเขาเติมแพ็คทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แล้วคิดดูดิว่าคนเติมแพ็คเยอะขนาดไหนอะมันถึงล้นขนาดนี้ได้นะครับ ถูกไหม อันนี้112นะเป็นตัว top เนาะซึ่งมัน โอกาส drop อาจจะยากแต่เดี๋ยวพอไปดู109 110แล้วเนี่ยจะเห็นภาพมากขึ้นเลยว่าแม่งคนเติมแม่งเยอะจัดเลยนะครับกิจกรรมเนี้ย TOTS นะครับผมแต่เอาจริงๆก็ไม่แปลกกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมใหญ่นะครับ คนจะเติมเยอะก็ไม่แปลกนะครับผม111ก็อาจจะยังไม่ได้มาก เพราะว่า มันก็อาจจะ drop ยากอยู่ป่ะ ดูซาร่าดิซาร่านี่น่าจะเยอะเห็นป่ะ500ตัวนะครับเพราะซาร่าเป็นตัวใน part นะเยอะก็ไม่แปลก เนี่ยดูไปเรื่อยๆก่อน บาง111อะไรอย่างงี้ก็ เยอะแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเยอะมากเป็นแบบหลัก500-600เลยอ่ะยกเว้นซาร่าเพราะซาร่ามัน part นะครับ ยังไม่ถึง100ยังไม่ถึง100พวก111หมายถึงยังไม่ถึง100ตัวนะไม่ใช่ราคานะครับ เดี๋ยวพอดู110 109จะเห็นชัดเลยว่าแม่ง มีเยอะนะมันค่อนข้างมีเยอะ อันเนี้ย50กว่าตัว อันนี้ก็50กว่าตัว อันเนี้ยเป็น100แล้วเห็นปะ100บวกนะเห็นไหมครับพอ110แล้ว อันนี้ก็100บวกเห็นไหมครับ อันนี้ก็100บวกเห็นนะ อันเนี้ยพอ110เริ่มเห็นภาพแล้วนะว่ามันดู drop เยอะกว่า111เนาะอันนี้ก็เป็น100ตัวปะเกือบเกือบอันนี้เกือบเกือบ เนี่ยแต่มันเยอะกว่า111อ่ะถ้าดู111กับ110อ่ะเห็นได้ชัดเลยว่า110มันจะมี drop ออกมามากกว่าเนาะดูจากในตลาดนะดูจากแค่ในตลาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเป็น109เนี่ยยิ่งหนักเลย เดี๋ยวผมกดแตะนี้ก่อน กดแต่ TY T เอ้ย TS ก่อนพูดผิด เดี๋ยวดู109นะ110เนี่ยอย่างที่ผมบอกมัน100ต้นๆอะไรวะเนี่ย100กว่าๆแต่ก็ยังอยู่ในหลัก100บวกเนาะแต่เดี๋ยวดู109นะครับเนี่ยดูดิ500กว่า เนี่ย99บวกเห็นไหมครับ แสดงที่ผมคิดเนี่ยมันถูกนะ ยิ่ง OR สูงๆก็ยิ่ง drop น้อยเนาะโอกาส drop มันยากขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเนี่ยเห็นปะ109แม่งตั้งกี่ตัวเนี่ยในตลาด 500-600บวกเลยนะครับเนี่ยตัวนักเตะ99บวกด้วยบางตัวก็99ไปแล้วแล้ว108ล่ะ99บวก โอ้โหทำไมเขาสุ่มกันเร็วจังอะผมว่า ต้องเติมขนาดไหนอะถึงมีตัวนักเตะเข้ามาในตลาดเยอะขนาดเนี้ย ตั้งแต่วันแรกของกิจกรรมที่เข้ามานะครับ ดูดิ เชี่ยเยอะจริง <laughs> โอเคนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับนักเตะใหม่ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ในคลิปที่แล้วอะเกี่ยวกับตลาดก็คือยังไงผมบอกว่า ก่อนที่กิจกรรมใหม่จะเข้าฮะก็คือตลาดหลังสปอยถูกไหมครับ นักเตะกิจเก่าอะ ราคาจะร่วงเนาะซึ่งตอนนั้นก็ใช่ครับเพราะหลายๆตัวก็ร่วงเยอะมากเลยอย่างมาลดินี่อะไรพวกนี้ที่เป็นตัวซ้ำใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมบอกไว้ว่าพอกิจใหม่เข้ามาเนี่ย คนเขายังไม่สามารถซื้อตัวกิจใหม่ได้ในทันทีตั้งแต่วันแรกผมคิดว่าตัวเก่า ราคาจะดีดกลับขึ้นไปในตอนนั้นซึ่งเดี๋ยวเราไปดูซิว่าผมพูดถูกไหมนะครับก็มาลดินี่ เป็นไงมาลดินี่ กดผิด มาลดินี่ควรจะขึ้นเนาะถูกไหมตอนนี้ถ้าเป็นตามที่ผมคาดการไว้นะครับ ก็ใช่เห็นไหมครับ จากเมื่อวานอะเท่าไหร่เองอะ90กว่าล้านป่ะอันนี้ก็120กว่า เห็นไหมมันเกิดจากอะไรเกิดจากที่ผมบอกไว้ก็คือ คนยังไม่สามารถซื้อมาลดินี่115ได้ตั้งแต่วันนี้ครับเพราะดูราคามันสิเห็นป่ะ1,200กว่าล้านนะครับ เขาก็เลยกลับมาซื้อมาลดินี่ตัวนี้กันทำให้ราคามันขึ้นเนาะ ลองไปดูตัวอื่นสิเป็นไหมนะครับโรนัลดินโญ่ อันนี้ก็เป็นป่ะรู้สึกมันจะ120เองนะเมื่อวานนะผมจำไม่ผิด เวนิซุสนี่ก็แดงนะครับ อันนี้ไม่มีคนขายเลย ก็ตีซะว่าแดงก็ได้อันนี้ก็ขึ้นผมจำได้ขึ้นนิดนึงไม่เยอะขึ้นนิดนึง ซีดานนี่เท่าเดิมอ่ะใช่ไหมเพราะว่ามันยังล้นอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> มันก็ยังเขียวอยู่เหมือนเดิมไม่เท่าเดิมสิก็ขึ้นหน่อยนึงขึ้นหน่อยนึงนะครับนิดนึง ไอ้พวก112อันนี้มันลดอยู่แล้วนะผมไม่พูดแล้วกัน เคนล่ะ เคนเป็นไง เคนก็เหมือนเดิมครับ ลดเหมือนเดิม แล้วมันปรับ ราคาต่ำสุดด้วยนะ เผื่อใครยังไม่รู้ 112เนี่ยมันปรับ จากเท่าไหร่ 85.5 เนี่ย เหมือนจะกลายเป็น 89.1 นะครับ แล้วพวก111อ่ะ 111 เนี่ย ปรับจาก 68.4 นะครับ กลายเป็น 71.2 นะครับ อันนี้มันปรับราคาต่ำสุดขึ้นด้วยนะ ก็ไม่รู้ทำไมมันปรับขึ้นนะ ผมก็งงเหมือนกัน ไม่รู้ EA คิดอะไร มันควรจะปรับลงด้วยซ้ำนะ มันไม่ควรจะปรับขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ต่อไปแล้วกัน เรื่องการปรับราคานะ ยังไม่มีข่าวนะครับว่า EA จะปรับราคาลงตอนนี้นะ เดี๋ยวไงถ้ามีข่าวเดี๋ยวผมมาแจ้งนะครับผม แล้วดูตัวอะไรอีกดีอะที่เห็นภาพชัดๆว่าราคามันขึ้นเพราะไม่มีปัญญาซื้อตัวใหม่นะครับ ฮาแลนด์ไหมฮาแลนด์นี่น่าจะเห็นชัด ตัวใหม่มัน200ล้านเนาะ เดี๋ยวดูตัวเก่าสิ เมื่อวานราคาลงนะ วันนี้จะราคาขึ้นอย่างที่ผมคิดไว้ไหมนะครับ ผมคิดว่าขึ้นอยู่แล้ว ดูนะ เดี๋ยวดูนะ ขึ้นไหม อันนี้ขึ้นนะครับ แดงเห็นไหมครับ แสดงว่าสิ่งที่ผมสันนิษฐานไว้มันถูกต้องเนาะ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะตอบคำถามบางคนได้นะ ที่ว่าทำไมราคามันขึ้นนะครับผม ก็เพราะที่ผมสันนิษฐานไว้นั่นแหละ ก็คือเพราะคนไม่สามารถซื้อตัวใหม่ได้ทันทีภายในวันนี้นะ ตัวเก่าเลยถูกดึงกลับไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเล่นนะครับผม ตัวเก่ามันเลยขึ้นนะครับผม แล้วถ้าถามในคำถามกลับกันล่ะว่าพี่ครับ แล้วตัวเก่าๆที่มันขึ้นตอนเนี้ย เดี๋ยวมันจะลงไหมครับพี่ ถ้าให้ผมตอบคำถามนี้นะ ผมว่ามันลงนะครับ คืออย่างที่ผมบอกมันขึ้นแค่ช่วงนี้แหละ เพราะว่าคนเขาไม่สามารถซื้อตัวใหม่ได้ เขาเลยไปซื้อตัวเก่ามาเลยขึ้น แต่พอเมื่อไหร่นะครับ ที่ตัวใหม่เนี่ย คนสามารถมีกำลังพอที่จะเอื้อมถึง หรือที่จะไปซื้อนะครับ ยังไงเดี๋ยวตัวเก่าก็ถูกเทคืนมาในตลาดครับผม แล้วช่วงนั้นนั่นแหละ ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่พวกตัวเก่าๆกลับมาราคา ต่ำลงไปเหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนั้นชัวร์นะครับ แต่ก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่นะครับ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ใช้เวลานานไหมกว่าตัวเก่าจะราคาลงอะพี่ ก็ผมว่ามันก็อยู่ที่ว่า ไอตัวใหม่เนี่ย พวกเนี้ย มันจะราคาแบบน่าซื้อตอนไหนอะ <laughs> ถูกไหม ตอนนี้ผมว่าราคาตัวใหม่มันยังไม่ค่อยน่าซื้ออะ ต้องให้เวลามันอะ ให้เวลาตัวใหม่ราคาร่วงไปกว่านี้ก่อนอะ ถึงตอนนั้นนั่นแหละ เขาก็จะเริ่มเทตัวเก่ากันเหมือนเดิมนะครับ เอาพี่แล้วแบบนี้ผมควรเสริมทีมตอนไหนดีอะ เสริมตอนนี้เลยดีไหมอะพี่ เอาจริงๆผมว่ามันก็ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะ ที่จะเสริมนะครับ เพราะว่าอะไร ตอนนี้มันคืออะไร ตัวเก่าราคาขึ้น ถูกไหม ตัวใหม่ราคาก็ยังแพง ดังนั้นยังไงก็ไม่ใช่ช่วงนี้แน่ที่น่าเสริมทีมนะ ถูกต้องไหมครับ หรือผมแนะนำแบบนี้ดีกว่า ผมว่าถ้าอยากจะเสริมตัวกิจใหม่ๆนะครับ ก็รอราคามันลงไปมากกว่านี้ก่อน ยังไม่ต้องรีบนะครับ ส่วนถ้าอยากเสริมตัวกิจเก่าล่ะ ซื้อตอนนี้เลยดีไหมพี่ ก็ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ แล้วถ้าผมอยากเสริมตัวเก่าอ่ะ ตัวใหม่ผมไม่เล่นอ่ะพี่ช่างแม่งเหอะตัวใหม่อ่ะ ก็ถ้าให้ผมแนะนำก็อาจจะรอไปเสริมตอนที่ ตัวเก่าราคาร่วง ซึ่งตอนเก่าตัวเก่าราคาร่วงตอนไหน ก็น่าจะเป็นตอนที่ตัวใหม่อ่ะ ราคามันนิ่งๆแล้วนั่นแหละ ตอนนี้เขาเริ่มเทตัวเก่ากันอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนั้นอ่ะก็น่าจะเหมาะสมแล้วที่จะเสริมตัวเก่านะครับ แล้ว ถ้าอยากเสริมตอนนี้เลยพี่ทำไงดีอ่ะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อาจจะแนะนำไปเสริมตัวที่แบบไม่ได้แพงมาก ใช้งานได้ดีอะไรประมาณนั้นน่าจะดีที่สุดนะครับ หรือทำกิจกรรมเล่นกิจกรรมไปก่อนก็ได้ อย่างเช่นไปเติมพาร์ทเนี่ยเอาซาร่าอย่างเงี้ย เราไม่ต้องแบบ เรียกว่าอะไรเราไม่ต้อง มากังวลว่าแบบซาร่ามันจะถูกจะแพงในตลาดอะไรยังไงก็ช่าง เราก็เก็บของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้มาเองอย่างเงี้ยก็ได้ ไปเติมไม่ต้องยัดก็ได้นะครับ ไอ้ที่มีในตลาดเยอะๆนี่คือเขายัดกันนะ หรือเราไปเล่นกิจกรรมอย่างอื่นนะเล่นรอแลก111ก็ได้ ก็เล่นกิจกรรมไป คือเกมมันมีอะไรให้ทำเยอะนะ ไม่ใช่แค่เราจะต้องมากังวลเรื่องราคาตลาด ให้มันปวดหัวก็ได้ ที่จริงเราไม่ต้องซีเรียสเลยยังได้เลย เรื่องราคาตลาดเนี่ย แต่ถ้าเราคิดวิเคราะห์วางแผนไว้ดีๆอ่ะ มันก็จะคุ้มค่าที่สุดแค่นั้นเอง สำหรับเรื่องการซื้อขายเนาะ คือเอาให้ดีที่สุดเลยนะ ผมคิดว่าเอาตัวฟรีมาเล่นอ่ะ ตอนนี้น่าจะ work ที่สุดแหละ เพราะว่าตัวฟรีอะไรมันก็แจกเยอะพอสมควรเนาะ จากกิจที่แล้วเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ อย่างโอเว่นเนี่ย ไอ้โอเว่นนี่ก็โคตรเก่งเลย อันนี้ไอดีลองผมนะ ไอดีผมเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจ อันนี้ไอดีลองนะครับ โอเว่นนี่ก็โคตรเก่งเลย เบรเม่นี่ก็เก่งมาก คูมันนี่ก็เก่งมากๆเหมือนกัน เนี่ยกุนโดกันนี่ก็เล่นได้สบายนะครับ คือทางที่ดีเราอาจจะแบบเอาตัวฟรีมาเล่นก่อนประมาณนั้นนะ ณ ตอนนี้นะครับผม พอราคาตัวใหม่เริ่มนิ่งแล้ว เราอาจจะไปมองหาตัวใหม่เลยก็ได้ หรือเราค่อยจะไปเสริมตัวเก่าก็ได้ เพราะตอนนั้นตัวเก่าก็จะราคาลงเหมือนกัน ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ขอพูดเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วหน่อยนะครับ ที่บอกว่าเขาแจกอะไรบ้างนะครับผม ในคลิปนั้นนะผมบอกว่า 111 จะล้นตลาดเมื่อไหร่เนาะ ก็คือวันที่ 26 เดือนนี้ถูกไหม แต่ว่า 112 เนี่ยไอ้3ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้พูดเนาะ เดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันว่า มันจะล้นเมื่อไหร่นะครับ ก็จะล้นก็ต่อเมื่อ เขาแลก 111 ได้ 3 ตัวถูกปะ หรือเขาเอา 900 แต้มมาแลกเป็น 112 ไปเลยนั่นแหละ ก็คือจะล้นได้เหมือนกันทั้ง2กรณีเลยนะ แล้วซึ่งมันเป็นวันเดียวกันด้วยนะครับผม นั่นก็คือวันที่ 23 ครับ เดือนหน้า 111 ตัวแรกได้วันที่ 26 เดือนนี้ แต่ตัวที่3อ่ะจะได้วันที่ 23 เดือนหน้า แล้วถ้าใครไม่เอาไปแลก 111 3 ตัวนะครับ ก็จะได้ 112 ในวันเดียวกันเลย ก็คือวันที่ 23 เดือนหน้าเช่นกันนะครับผม ทำให้ยังไง 112 ล้นแน่นอนนะ 3 ตัวนี้ ในวันนั้นนะครับ วันที่ 26 นะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ควรจะรู้ไว้นะ ทั้งสายฟรีสายเติมนะครับ จะได้วางแผนนะ ว่าจะเอายังไงกับ 112 ดีนะครับผม สำหรับไอ้3ตัวนี้นะ เพิ่มเติมอีกนิดก็คือตรงนี้นะครับ ดูโฆษณานี้นะ ใน community นะครับ ในชุมชน ตรงนี้ดูได้วันละ2ครั้งนะครับผม รีตอนตีสองกับบ่ายสองนะครับ ก็มาดูกันด้วยแล้วกัน2รอบต่อ1วันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตลาดนะครับ หลังจากมีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามานะ TOTS ในวันแรกวันนี้นะครับผม ก็มาพูดให้ฟังนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับ จะเสริมทีมตอนไหนดีอะไรประมาณนั้นนะ ก็แล้วแต่คนนะ ใครอยากจะทำตาม อยากจะรอ หรือจะไม่รอ อยากจะซื้อเลย หรืออยากจะยังไงก็เอาจริงๆก็สุดแล้วแต่คนนะ ผมก็แค่มา พูดให้ฟังเฉยๆนะครับผม ยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ สมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทครับ หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย